สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์นะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับประจำงวดวันที่ สอง กุมภาพันธ์นะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดที่เด่นหนึ่งวิ่งหนึ่งรูดหนึ่งนะครับเจาะไม่มานะครับผลก็คือแปดหนึ่งแปดกับสองเจ็ดนะครับส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับก็มาเข้าอยู่ที่ตัวรองวิ่งสี่รูดสี่นะครับผลก็คือหนึ่งเจ็ดสี่กับเจ็ดหกนะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอย วี ไอ พี นะครับก็มาเข้าอยู่ที่ตัวรองนะครับวิ่งศูนย์รูดศูนย์นะครับก็มาเข้าเจาะอยู่ที่ศูนย์ สอง สอง ศูนย์นะครับผลก็คือห้า สอง ศูนย์กับเก้า หกนะครับ ส่วนแนวทางนะครับของงวดประจำวันที่สามนะครับเพจก็จะให้เลขเด่นนะครับเด่นอยู่ที่ แปด เจ็ด หก ศูนย์ สี่นะครับ เจ็ดก็จะให้เด่นอยู่ที่แปดนะครับเด่นแปดรองเจ็ด จับคู่นะครับ แปดศูนย์ แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดหก หกศูนย์ หกสี่แล้วก็ศูนย์สี่นะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ หกแปดเจ็ด หกเจ็ดสี่ หก เจ็ดศูนย์ หก ศูนย์สี่ แล้วก็ศูนย์เจ็ดสี่นะครับ สำหรับแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สี่แปดนะครับเลขไม่ชนกันอาจจะเยอะนะครับท่านผู้ชม แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่เก้านะครับเด่นเก้ารองเจ็ด จับคู่ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด หกหนึ่ง หกสี่ หกแปด หนึ่งสี่ หนึ่งแปดแล้วก็สี่แปดนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่ หกเก้าเจ็ด หก เจ็ดสี่ หนึ่งสี่แปด หก หนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ สำหรับแนวทางนะครับของฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี เลขเด่นนะครับแอดก็จะให้อยู่ที่สองนะครับ กับเก้านะครับ เด่นสองรองเก้าจับคู่สองศูนย์ สองหนึ่ง สองหก สองแปด สองเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าแปดแล้วก็ตัวกันอยู่ที่หกศูนย์นะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ ศูนย์สองเก้า หนึ่งสองเก้า หก สองเก้า แปดสองเก้า เก้าสองเก้านะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับแอดก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับประจำวันที่สามนะครับกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ